วันนี้ยังไม่ได้ปลาเลยว่ะ เฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้วเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยตัวใหญ่มากแน่
โอ้โห
เฮ้ยใหญ่ขนาดนี้ไม่ไม่ใช่ปลาแล้วมั้งเนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ทำไมมันพล่านจังวะ
นั่นดิ
ก็ต้องพล่านดิก็อยากไปงาน postgazer ห้า ตอนพล่านอ่ะมีบัตรปะล่ะ
มี
งาน postgazer ห้า ตอนพล่านมาดิ้นพล่านกันตลอด สาม วัน สาม คืนบัตร หนึ่ง วัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท บัตร สอง วัน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เหมา สาม วัน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทกับ สี่สิบสอง วงดนตรีจัดเต็มแบบแน่นเอียดวันที่ สองถึงสี่ ธันวาคมที่ด่านช้างสุพรรณบุรีซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่เดอะ concert
แล้วมาพล่านไปด้วยกัน
แต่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